บาตรถวายภัตตาหารในวันนี้ วันนี้คณะ ครูสมาธิ ก็ ปฐมนิเทศ เพิ่งสอบไป อาจารย์ก็ติวให้เต็มที่แล้วติวสอบ ออนไลน์ ทุกสาขาออนไลน์ทุกสาขาทั่วประเทศ แต่ก็คิดว่าโยมก็สอบผ่าน ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จ หลวงพ่อท่าน อยากจะให้สมาธิเนี่ยเป็นระบบหมายถึงว่าเป็นระบบเป็นระเบียบ ทางโลกเขามีวิชาการเขามีฟิสิกส์เขามี วิทยาศาสตร์เขามีอะไรเขาก็มีระบบ หมายถึงว่าระบบการเรียน มีเข้าเรียนมีตำรับตำราวิธีการเรียนมีสอบ ทีนี้สมาธิ จะหา หลักสูตรที่เป็นวิชาการที่สามารถจับต้องได้อย่างนั้นก็เป็นการยาก ท่านก็เลย กำหนดให้มีการเรียนมีเวลาเรียน เรียนเสร็จแล้วก็มีการสอบ สอบข้อเขียนสอบ ปฏิบัติ พอสอบเสร็จแล้วก็ มีธุดงค์อย่างเงี้ย แต่ญาติโยมเนี่ยเวลาใกล้สอบก็จะ กลัวกันหมายถึงว่ากลัวสอบไม่ผ่าน แต่ที่จริง สอบสมาธิ หลวงพ่อท่านเคยบอกว่า ออกข้อสอบเนี่ยให้คนสอบได้ ไม่ได้ออกข้อสอบให้คนสอบตก เหมือน เราถามไปว่าจุดประสงค์การทำสมาธิเพื่ออะไร เขาตอบมาบอกว่าเพื่อความ เป็นหนึ่งเพื่อความเบาเพื่อความสบาย อันนี้มันไม่ตรงหลักสูตรเพราะว่าหลักสูตรสมาธิเราเขียนว่าเพื่อ สะสมพลังจิต พอเขาตอบผิดอย่างนั้นก็เรียกเขามาท่านว่า มาแล้วก็มากระซิบเขาเบาๆบอกว่า เพื่อสะสมพลังจิตแล้วก็ให้เขาเขียนใหม่ ก็ได้แล้วเขาก็ได้แล้ว อันนี้ท่านพูดนะหมายถึงว่า ให้เห็นว่าสมาธิ ที่ท่าน สร้างหรือว่าทำมาก็ให้เป็นระบบหมายถึงญาติโยมที่มาเรียนหรือว่าจะเรียนรุ่นใหม่ ที่จะถึงนี้พระอาจารย์เห็นว่า หลักสูตรสมาธิเนี่ยเป็นประโยชน์ เราใช้ความ ภาคเพียรพยายามวิริยะ ในการที่จะ ศึกษาเล่าเรียนให้สำเร็จก็จะได้ประโยชน์ตามที่เราปรารถนา เพราะว่าอะไร ทุกท่านที่มาทำบุญณ วัดศรีรัตนธรรมารามก็ดีและแม้กระทั่ง การมาทำสมาธิ การมารักษาศีลการมาฝึกฝนตัวเราเอง ก็เป็นความดี พอเราทำความดี สิ่งที่เกิดขึ้นหรือว่าสิ่งที่ได้ ควบคู่มากับความดีก็คือความสุข หมายถึงว่าความสุขทางใจ ความสุขทางกายหรือว่าความสุขที่เกิดขึ้น ถ้าเกิดในทางกลับกันถ้าเกิด ทำในทางที่ไม่ดี หรือว่าสิ่งที่เป็นอกุศล สิ่งที่ได้กลับกันก็จะเป็นความทุกข์ ดังนั้นมนุษย์เราทุกคนหรือว่าเราเกิดขึ้นมา ถ้าเกิดไปถาม กันเลยเนี่ยว่าเราประสงค์ความสุขหรือความทุกข์มากกว่ากันทุกคนก็คงตอบว่าเราประสงค์ซึ่งความสุข เกลียดหรือว่าไม่อยากได้ซึ่งความทุกข์ ทีนี้มนุษย์เรา จะปฏิเสธอย่างนั้นก็ไม่ได้ มันก็ย่อมมีเกิดขึ้น หมายถึงทั้งความ สุขและความทุกข์มันก็ย่อมเกิดขึ้น ผสมปนเปกันไปในชีวิตของเรา เราเกิดขึ้นมา ในชีวิตหนึ่ง อายุ50ปี60ปี70ปีก็ว่ากันไป ตามอายุของแต่ละท่าน เราผ่านความสุขมาไม่รู้กี่ครั้ง ผ่านความทุกข์มาไม่รู้กี่หน มันก็สุขมันก็ทุกข์มันก็สุขมันก็ทุกข์อย่างนี้ เป็นเด็กก็เป็นสุขเหมือนเด็กเป็นทุกข์เหมือนเด็ก เป็นหนุ่มเป็นสาวขึ้นมาก็เป็นสุขตามหนุ่มสาวเป็นทุกข์ตามหนุ่มสาว พอแก่ขึ้นมาอายุมากขึ้นมีการมีงานมีความรับผิดชอบ เป็นเจ้าของธุรกิจหรือแม้กระทั่ง โตขึ้นมาจนถึงปัจจุบันนี้เราก็มีความสุขและความทุกข์ในบริบทของเรา ที่เราเป็นหรือว่าที่เรามีอยู่ ดังนั้นแต่ละ คนเนี่ยไม่รู้ผ่านความสุขความทุกข์ เกิดขึ้นผสมปนเปกันมา ตั้งแต่เราเกิดขึ้นมาไม่รู้กี่ครั้ง แต่ในขณะเดียวกันที่มันเกิดขึ้น ไม่ใช่ว่ามันเกิดแล้วมันอยู่หมายถึงว่าเกิดความทุกข์เกิดขึ้นในใจของคนใดคนหนึ่งแล้วไม่ใช่อยู่จนคนนั้นตาย แต่ว่ามันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันก็หาย สลับไปกันอย่างนี้ บางครั้งอยู่เป็นชั่วโมงบางครั้งอยู่เป็นวัน บางครั้งอยู่เป็นอาทิตย์บางครั้งอยู่เป็นเดือนหรือแม้กระทั่งบางคนบางครั้งก็อยู่เป็นปี มันก็เกิดขึ้นอย่างนั้น แต่อยู่ที่ว่าเรา จะจัดการบริหาร ซึ่งความสุขและความทุกข์ของตัวเอง ได้ดีแค่ไหน พระอาจารย์พิจารณาดู ความสุขทุกข์ของมนุษย์เราหรือว่าคนเรา เกิดขึ้นได้ หนึ่งก็เพราะว่าคิด สองก็เพราะว่าพูดสามก็เพราะว่าทำ ทำไมถึงบอกว่าคิดพูดทำเพราะว่าหนึ่งก็คือ เพราะว่าคิด ใครคิดก็คือเราเนี่ยคิด คือการคิดการปรุงแต่งการถือเอา ซึ่งความทุกข์นั้น มาใส่ใจ ถามว่า ความทุกข์มันก็มีของมันอยู่ไหมมันก็มีอย่างนั้น ตัวเราเองก็ดำเนินชีวิตของตัวเราเองก็ดำเนินไปอย่างนี้ปกติ คนอื่นรอบข้าง ที่เขาอยู่เขาก็ดำเนินของเขาตามปกติสิ่งของก็ยังอยู่ตามปกติ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ดำเนินไปมันก็ดำเนินไปตามปกติของมัน ในแต่ละวัน ในแต่ละคืนที่มันดำเนินไป แต่สิ่งที่ ทำให้เราเป็นทุกข์ขึ้นมาได้ก็เพราะว่าเรา ไปถือเอาสิ่งที่มันดำเนินไปของมันนั่นแหละเข้ามาสู่ใจของเรา คำว่าเข้ามาสู่ใจของเราคือ มาปรุงมาแต่งมาแบกมาหามมายึดมาถือ เอาไว้ไม่ยอมปล่อยไม่ยอมวาง เหมือนเรา ยกก้อนหินเนี่ย ถือไว้อย่างนั้นถึงแม้มองว่าก้อนหินก้อนนั้นเป็นก้อนหินไม่ใหญ่มาก แต่เมื่อถือไว้อย่างนั้นถือไว้เป็นวันถือไว้เป็นเดือนถือไว้เป็นปี ก้อนหินนั้นมันก็จะเริ่มหนักขึ้นมา ยิ่งผ่านไปนานวันเข้านานวันเข้า ก็ยิ่งหนักขึ้นหนักขึ้นเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราถือเอาไว้ แต่ไม่ได้ถือธรรมดาถือแล้วมันปรุงแต่ง พอตัวปรุงแต่งนี่แหละคือการ ค่อยๆเพิ่มน้ำหนัก ของก้อนหินนั้นเข้าไปเรื่อยๆ จากหนักตอนถือขึ้นมาไม่ค่อยหนักเพราะไม่ค่อยใหญ่มาก แต่ว่าการปรุงแต่งการคิดคิดไม่ตกคิดไม่ปล่อยคิดไม่วางนี่แหละมันทำให้ไอ้ก้อนหินก้อนนั้นเนี่ยมันยิ่งหนัก หนักขึ้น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  จากเป็นก้อนหินธรรมดามันหนักหนักเป็นภูเขา หนักเป็น กองหนักเป็นมหาศาลไม่สามารถที่จะวางได้ไอ้ตัวไม่วางนี่คือ ความเห็นที่เป็นทิฏฐิก็ดี ความ มานะถือตนก็ดีความมิจฉาก็ดีหรือแม้กระทั่งการไม่ยอม กับตัวเองหรือไม่ยอมกับคนอื่นก็ดีมันปล่อยมันวางไม่ได้ ก็ทำให้เรายิ่งทุกข์ไปใหญ่ ซึ่งคุณสมบัติของจิตนะมันเป็นอย่างนั้นคือมัน ยิ่งปรุงยิ่งแต่งก็ยิ่งหนัก ไม่ปล่อยไม่วาง ซึ่งมันตรงข้ามกับตัวร่างกาย เวลาเรายกของร่างกายแล้วเนี่ยเรายกโต๊ะยกเก้าอี้ยกของ พอเรายกขึ้นมามันยกได้แต่พอเราเดินไปสักหน่อยเรารู้ว่าเรายกไม่ได้มันหนักเราก็วาง นี่คือร่างกายเรา เหมือนเรายกโต๊ะอย่างเงี้ยยกขึ้นมา พอยกไปสักพักหนึ่งว่าไม่ไหวแล้วก็ต้องวางเพราะว่าอะไรเพราะไม่ไหวนี่คือร่างกายแต่ว่าจิตเนี่ยยิ่งปรุงยิ่งแต่ง มันยิ่งถือเอาไว้ ยิ่งแบกเอาไว้ยิ่งหามเอาไว้ นานไปก็เป็นอันตรายอันตรายกับตนเองอันตรายกับคนอื่นตัวเองก็เป็นทุกข์ตัวเองก็ไม่สบายใจ ตัวเองก็ขัดข้องใจตัวเองก็เศร้าเหงาซึมเศร้าเพราะว่าอะไรเพราะว่าการไปถือ ถ้าเกิดเรามองจริงๆแล้วสรรพสิ่งทั้งหลายที่เราก่อนจะเราจะถือมามันก็อยู่ของมันอย่างนั้นมันก็เป็นของมันอย่างนั้น ลาภยศสรรเสริญมันก็เป็นอย่างนั้นความสุขความทุกข์มันก็เป็นอย่างนั้น สรรเสริญนินทามันก็เป็นอย่างนั้นแต่ว่าใจเราไปถือเอาเข้ามาถือมาแล้วก็มาปรุงมาแต่งมายึดมาถือไม่ปล่อยไม่วางด้วยทิฏฐิมานะความถือตนอันนี้หมายถึงว่าเกิดจากความคิด ตัวอุปทานยึดมั่นถือมั่นที่อยู่ในใจ อันที่สองคือการพูด คำว่าการพูดคือว่า ไม่พูดให้ตัวเองเป็นทุกข์ก็ไปเอาคำพูดของคนอื่นมาทำให้ตัวเองเป็นทุกข์อันนี้คือความทุกข์ที่มันเกิดขึ้น หมายถึงว่าไม่ไปพูด ให้ตัวเองเดือดร้อนไม่ไปด่าไม่ไปว่าไม่ไปนินทา หรือว่าไม่ไปพูดสิ่งใดสิ่งหนึ่งทำให้ตัวเองเป็นทุกข์ขึ้นมาก็ไปหยิบไปยื่นเอาคำพูดของคนอื่น มาก่อกวนใจของเราให้เราไม่สบายใจ หรือให้เราเป็นทุกข์ ให้เรา เกิด ความคิดไม่คิดไม่ตกเกิดความวิตกกังวลเกิดขึ้นอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเกิดความทุกข์ได้ เหมือนหลวงพ่อท่านเจ้าพระคุณสมเด็จท่านเคยเล่า นิทานเรื่องหนึ่งให้ฟังบอกว่า มีเต่ากับมีหงส์เป็นเพื่อนกัน เต่าเนี่ยเป็นคนชอบพูด พูดแล้วไปเรื่อย ชอบพูดชอบ นินทาเพ้อเจ้อพูดแบบไม่หยุดไม่หย่อน ทีนี้ก็ หงส์กับเต่าก็เป็นเพื่อนรักกัน เต่าก็อยู่สระน้ำอีกสระน้ำหนึ่งที่อยู่ห่างไกล หงส์ก็มาเห็นเพื่อนโอ้อาหารการกินก็ไม่มีน้ำก็แห้งความอุดมสมบูรณ์ก็ไม่เกิดขึ้น ก็เลยมาหงส์ตัวนี้ก็มาบอกเต่าบอกว่าเต่า อยากจะพาไปไหมเนี่ยไปนู่น ห่างจากนี่ไปไม่กี่กิโล เป็นสระอโนดาตอย่างดีอุดมสมบูรณ์มีของอยู่ของกิน เต่าก็เลยไปว่าอย่างนั้น หงส์ตัวนี้ก็เลย มาหามเต่า แต่ว่าก่อนที่จะ ไปเนี่ยหงส์กำชับเต่าบอกว่าห้ามพูด ถ้าเกิดพูดเนี่ยคือตายแน่นอนเพราะว่า หงส์ให้เต่าคาบไม้ แล้วหงส์สองตัวก็หามคนละฝั่งเต่าก็คาบไม้อยู่ตรงกลาง หงส์สองตัวก็หาม เต่าตรงนี้ก็โอเคโอเคไม่พูด ก็คาบไม้พอคาบไม้หงส์ก็หามไป ผ่าน หมู่บ้าน พอผ่านหมู่บ้านไปชาวบ้านมองขึ้นไป เห็นหงส์กับเต่ากำลังหามกันอยู่ เขาก็ร้องขึ้นผ่านบ้านนี้ก็ร้องขึ้นไปบอกว่าหงหามเต่าหงหามเต่า ผ่านอีกหมู่บ้านหนึ่งก็บอกว่าหงหามเต่าหงหามเต่า พอผ่านหมู่บ้านหนึ่งก็บอกหงหามเต่าหงหามเต่า ไอ้เต่านี้ได้ยินว่าหงหามเต่าก็เลยคิดในใจ บอกว่าโอ้ยทำไมมาดูถูกกันอย่างนี้ ก็เลยอ้าปากพูด บอกว่า ไม่คิดว่าจะเต่าหามหงบ้างเหรอว่าอย่างนั้นนะ ก็เลยตกลงมาจากท้องฟ้า คือด้วยความที่ไม่ยอมนะ เขาบอกว่าหงหามเต่าตัวเองก็ ไม่บอกเขาบอกว่าไม่คิดว่าเต่าหามหงบ้างเหรอว่าอย่างนั้นนะ พอตกลงมา สู่พื้นเนี่ยก็กระจายหมายถึงว่าทั้งเนื้อทั้งกระดูกทั้งอะไรก็กระจาย พระอิศวรก็เลย เห็นว่าเต่ายังเคยทำความดีอยู่ก็เลยมาเสกเต่าให้กลับมาเป็นเต่าเหมือนเดิมแต่เสกไปเสกมาเนี่ยเนื้อเข้าไปอยู่ข้างในแต่กระดูกออกมาอยู่ข้างนอกก็เลยเป็นกระดองเต่าหลวงพ่อเคยเล่าให้ฟัง ทีนี้พอเต่ามันตกลงไปแล้วมันกระจายเนี่ย ไอ้เลือดเต่าเนี่ยเวลามันกระเด็นไปถ้าไปโดนปากเขาบอกว่าถ้าเกิดใครที่ มีไฝหรือมีอะไรจุดแดงๆตรงปากคนนั้นก็จะพูดเยอะไม่พูดมากเพราะความเชื่อ แล้วชาวบ้านที่เขาไปเชื่อกันในใบพลูที่เขามาเคี้ยวเนี่ยมันเหมือนเต่าเนี่ยเวลาจะเคี้ยวเนี่ยต้อง เด็ด เอาหางของใบพลูออกไม่ให้มันเหมือนเต่าเพราะว่าถ้าเกิดใครยังเคี้ยวทั้งใบเนี่ยมันจะทำให้คนนั้นเนี่ยพูดมาก ความเชื่อของเขา ท่านจึงบอกว่าอันเนี้ยหมายถึงว่า ทำแล้วทำให้ตัวเองเดือดร้อน พูดแล้วพูดให้ตัวเองเดือดร้อนหมายถึงว่า พูดอะไรก็แล้วแต่ ตัวเองก็จะเดือดร้อนสองก็คือไปเอาคำพูดของคนอื่นมาทำให้ตัวเองเป็นทุกข์ พูดแล้วทำให้ตัวเองเป็นทุกข์หรือไปเอาคำพูดของคนอื่นมาทำให้ตัวเองเป็นทุกข์ไปหยิบคนนี้พูดอย่างนั้นคนนั้นพูดอย่างนี้ คนนี้นินทาเราคนนี้ว่าเราคนนี้ตำหนิเรา เหมือนโยมเคยมาพูดกับพระอาจารย์หลายคนโอ้ยพระอาจารย์คนนั้น พูดกับพระอาจารย์อย่างนั้นคนนั้นพูดกับพระอาจารย์อย่างนี้เขาว่าพระอาจารย์อย่างนั้นเขาว่าพระอาจารย์อย่างนี้เยอะมากมาย ตั้งแต่หลวงพ่อมรณภาพมาเนี่ยคนก็พูด อย่างนั้นพูดอย่างนี้พระอาจารย์ก็เลยบอกว่าเราจะไปโกรธทำไม ถ้าเขาพูดเรื่องจริงมันก็คือเรื่องจริงและไม่ควรไปโกรธ ถ้าเกิดเขาพูดเรื่องไม่จริงเรื่องนั้นมันไม่จริงแล้วเราจะไปโกรธเราจะไปไม่พอใจไม่ไปอาฆาตไป ไปว่าเขาทำไมเพราะว่ามันเป็นเรื่องไม่จริง ดังนั้นมนุษย์เราเนี่ย ไม่ทุกข์เพราะว่าเราพูดเพื่อให้ตัวเองเป็นทุกข์ก็ไปเอาคำพูดของคนอื่นมาทำให้ตัวเองเป็นทุกข์ ดังนั้นเนี่ยมัน พิจารณาอย่างนั้น อันที่สามคือไม่ทำให้ตัวเองเป็นทุกข์ก็ไปเอาการกระทำของคนอื่นมาทำให้ตัวเองเป็นทุกข์หมายถึงว่าทำอะไรก็แล้วแต่ ด้วย การกระทำของเราทำให้ตัวเองเดือดร้อนทำให้ตัวเองไม่สบายใจทำให้ตัวเองทุกข์ใจหรือไม่ก็ไปเอาการกระทำของคนอื่น มาทำให้เราไม่สบายใจคนนั้นทำอย่างนั้นคนนั้นทำอย่างนี้ คนนี้ทำพอใจเราคนนั้นทำไม่พอใจเรา คนนี้ทำถูกใจเราคนนั้นทำไม่ถูกใจเรา เราก็เอามาเก็บไว้แล้วก็เกิดความทุกข์เกิดการปรุงแต่งเกิดความพอใจไม่พอใจ คือตัวทุกข์ที่มันเข้ามาไม่เท่าไหร่แต่ว่าการไปยึดกับความทุกข์แล้วเกิดการปรุงแต่งในใจมันเป็นโทษ พอปรุงแต่งแล้วมันก็เกิด เวทนาคือความรู้สึก เกิดตัณหาคือความอยากจะมี อยากจะไม่มีหมายถึงว่า เมื่อเขาทำสิ่งที่ไม่ดีกับเรามันเข้ามาในใจของเราเราปรุงแต่ง มันก็เกิดความอยากไม่อยากที่จะมีความรู้สึกทุกข์นี้เมื่อไม่อยากที่จะมีความรู้สึกทุกข์นี้ มันก็เกิดสภาวะแห่งความทุกข์เกิดขึ้นเพราะว่าตัวนั้นเป็นตัวตัณหาที่นำมาซึ่งความทุกข์ ดังนั้นการที่เรา พิจารณาด้วย เหตุปัจจัยที่พระเจ้าได้ทรงแสดงว่าผล เหตุมีเหตุและมีผลว่าสรรพสิ่งทั้งหลายย่อมมีเหตุและมีผลพระองค์ทรงแสดงผลให้เราได้เข้าใจว่า ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคสี่ประการที่เป็นอริยสัจ เมื่อเรามีผลคือตัวทุกข์มันย่อมมีเหตุคือตัวสมุทัยคือเหตุแห่งทุกข์เนี่ยมันเรียกว่าเป็นเหตุของมัน เหมือนกันที่จะกำจัดซึ่งความทุกข์นิโรธคือการดับทุกข์แต่ต้องมีเหตุคือดำเนินตามอริยมรรคทั้ง8ประการที่ทำให้เราสามารถที่จะดับความทุกข์นั้นได้เหมือนเรา เมื่อเรามีความทุกข์เกิดขึ้นแล้วก็ พิจารณาด้วยเหตุว่าจากความคิดของเรานี่แหละ จากคำพูดของเราและบุคคลอื่นนี่แหละหรือแม้กระทั่งจากการกระทำของเราและบุคคลอื่นนี่แหละที่ทำให้เราเกิดความทุกข์ดังนั้น การรู้จักปล่อยวางคือไม่ถือก้อนหินอันนี้เอาไว้ ไม่เสริมก้อนหินก้อนเล็กก้อนน้อยเข้ามาเรื่อยๆเข้ามาเรื่อยๆเข้ามาเรื่อยๆทำให้มันหนักเราก็รู้จักวางให้ทำเหมือนร่างกาย พอร่างกายมันรู้สึกว่ามันหนักแล้วมันรีบวาง คือไม่ใช่ว่ามันทุกข์ไม่ได้มันก็มีความทุกข์ความสุขเกิดขึ้นในชีวิตเราผสมปนเปกันไปแต่ว่าเมื่อมันทุกข์เกิดขึ้นเราให้รู้จักวาง เหมือนร่างกายที่มันยกมันไม่ไหวแล้วมันก็วางวางแล้วมันก็สบายแล้ว อยากเริ่มมายกใหม่ก็ค่อยมาว่ากันแหละทีเนี้ยมันก็เป็นอย่างนั้นแต่ถ้าเกิดไม่รู้จักวางมันก็ยาวไปตัวเองเป็นทุกข์ทำร้ายตัวเอง บางคนยิ่งไปกว่านั้นก็เป็นอันตรายต่อคนอื่น ไปทำร้ายคนอื่นไปฆ่าคนอื่นด้วยกายวาจาใจ มันก็ทำให้เกิดความเดือดร้อนเกิดขึ้น ดังนั้นการพิจารณาอย่างนั้น มันก็จะทำให้เราสบายใจขึ้นมาหมายถึงว่า สักวันหนึ่งเราจะรู้สึกเฉยๆ กับเรื่อง ที่กำลังจะเป็นจะตายหมายถึงว่าที่กำลังเป็นทุกข์อยู่ เพราะว่าที่มันหนักที่มันเป็นทุกข์เพราะว่าสติ มันไม่ทันหรือว่ากำกับไม่ทัน แต่เมื่อสติ เกิดขึ้นในใจของเราหรือว่าสติกลับมาเนี่ย เราก็จะรู้ว่าสรรพสิ่งทั้งหลาย มันมีเกิดขึ้นมันมี ตั้งอยู่แล้วมันก็จะมีหายวับดับไปเป็นธรรมดาคือการมีปัจจุบันขณะ ดังนั้นการ ไม่ไปยึดถือการรู้จักปล่อยรู้จักวางซึ่งความทุกข์ทั้งหลายก็จะทำให้ใจของเราเนี่ยสบายขึ้นมาเยอะ ดังนั้นการ พิจารณาด้วยปัจจุบันด้วยเหตุด้วยปัจจัยต่างๆก็ทำให้เราเกิดประโยชน์และเกิดความสุขความทุกข์ก็จะทุเลาเบาบางหรือหายไปจากใจของเรา ดังนั้นก็อนุโมทนากับคณะ ญาติโยมสาธุชนทุกท่านที่มาทำบุญใส่บาตรถวายภัตตาหารณวัดศรีรัตนธรรมารามในวันนี้หรือ วันต่อๆไปก็เจริญพรเชิญชวนมาร่วมกันทำบุญใส่บาตรเป็นโยม อุปถากโยมอุปถัมภ์ดูแลพระภิกษุสามเณรผู้ที่ศึกษาเล่าเรียนประพฤติปฏิบัติณสถานที่หรืออารามแห่งนี้เพื่อเกิดประโยชน์ยิ่งยิ่งขึ้นไปในพระพุทธศาสนา ขอให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ